แล้วเนาะ
หลับสวัสดีพี่น้อง
แล้ว
เอฟ ซี ทั้งหลายกินข้าวนำกันพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แน่ นั่ง ยกมือ สวัสดีครับสวัสดี
กับกูเนาะ
โอ้บ่เปิดแม่ติบข้าวสิกินเยอะๆบ่ เจ้ากินน้ำตาล
ยายบ่กินบ่
กินอยู่
แกงปลาดุกครับแกงปลาดุก
กิมจิไทยแลนด์
ลูกตำหัว สมผัก
นี่ no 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 กิมจิไทยแลนด์
ทอดหมู ทอดไก่
ขยับเข้ามา
แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะตำถั่วอร่อย ตำถั่วอร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปย่องด้วย จับมันต้องมีดอก
มันก็ปิดไว้ก็ได้นะ เอายกมาทางนี้กระติบข้าวเดี๋ยวยายจะวางใส่ลังติด พ่อเคยไม่กิน
มันก็กินแต่เชียงหนังแล้วพร้อมนะ
คือบ่คุยแน่
มันมีหมดอยู่
แต่คือบ่คุยแน่เนาะ น้อยใหญ่เนาะ
เอามา เอารีโมท
นิกกี้
เอารีโมทแล้วก็ผ่อนมาสิ
อะไรจ๊ะ นิกกี้ ก็นิกกี้
นิกกี้มันทำอะไร
แสดงหนัง
น้องพอเพียงลงมานั่งตรงนี้มา มานั่งฝั่งนี้กับแม่มา นั่งตรงนี้มา
โอ้
อ๋อน้องจะจิ้มมันนั้นเหรอ
อืม
นี่
ให้จิ้มเลย
ยกไปเป็นของตัวเองเลยเนาะ
เออ ไม่จิ้มด้วยกัน
ตรง
ทำทำลง
ตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้แหละ
ผมนี่
ยื้อเอาโบยื้อเอา
มึงพ่อให้ไหมมึงพ่อให้ไหม
ปล่อยไม่ไป
มาวางตรงนี้แหละเนี่ยเอาวางตรงนี้วางจิ้มด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไร เอาจะจิ้มอะไร
อ่าอย่างคุณจะเข้ากล้องกลาง
น้องจะเอาอะไรจิ้มล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว ที่ไหนขวดไอ้
อยู่ในตู้เย็น
ลูกเขาไม่จะลูกเทวดา
เก่งจะได้ลุงอ่ะ อืม อายละเก่งจำตำมาโทกุบกุบ
บอกว่า ไก่ไง เราก็เอาไก่จิ้มอย่างนี้ อ้ำอย่างนี้เลย กินก่อน จะเอาไหมไก่
ทุกอย่างก็แบ่งกันคนละถ้วยแล้วก็ยังยากกันบ่
ปิดก่อนเนาะ
มามา กินข้าว
อืม กินแล้ว
ส่งคนช่วยบ่
ส่งกระเสา
มีคนอยู่บ่
หืม
มีคนอยู่บ่
ก็มีว่าโรงเรียนเปิดมัน
เต็ม นั่งกินข้าวเต็ม
โรงเรียน มีบ่
มีเนาะ
แต่วันที่สองหยุดนะ
ฮะ
เอาเป็นปะเลย
กินโรงเรียนเปิด
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเพียงไปวันเรียนโรงเรียนวันไหนนะแม่
อื่น
อืม
ใช่วันที่สาม
วงก็วันที่สามใช่ไหม
เมื่ออื่นคือกัน
เอาร้านเล็กโมเปิดเลยวะ
เออคุณก็ดีบ่สี่กับห้าหมดแล้ว
เล็กเล็กร้านเศษเล็กก็
ถ้าเกิดเจ้าเทศอันนั้นหลังคาเส้นนิดน้อยนะ เฮ็ดหม้องห้อยไฟอ่ะ
อืม
มันนั่น
เนี่ยเขาจะเชื่อมใส่เพจแล้วก็ฝังปุก เฮ็ดเป็นเสา
อ๋อ
เสาแล้วก็ยิงใส่หลังคา
เส้นบ่ใหญ่ปานใดก็ได้หรอกฝังปุก เสามันน่ะ มันรับสายไฟซื่อมัน
อืม
ตาก็บอกคุยกับกล้องแล้ว
ตาเขาก็เหลียวเบิ่งตาลืมเลย
เพิ่งร้านเศษเล็กอยู่เขาน้อยพวก มันไปมันมีแต่เส้นใหญ่วะเราไป
เขาเฮ็ดบ่แม่นเขาเฮ็ดใหม่แล้วเราบ่บาดนี้ ข้างหน้าเลย มองลงเศษอันนั้น มันอยู่ทางหน้ามันตอนผมไปตอนนั้น มันว่ามันเฮ็ด
อันที่ซื้อเป็นเส้นแบบโบแมนเสียนะถือกว่าถือกว่าอันสามกิโล
ว่า ใส่ประมาณเส้นสี่เส้น สาม มีเส้นหกเมตรเนาะ
อืมมันเอาเลย
เสาเสาเอาสามเส้นหนึ่งก็ได้สอง แล้วก็คานต่อเข้าไปข้างใน
วันนี้ ข้างหน้าเราเสาสองตัวเราที่ไปยึดใส่หลังคาเขาอ่ะ
อืม
ยิงใส่ไอ้ไม้นั่นก่อน
อื ข้าวแล้วมัดสายไฟ เอากินยังบ่ตื่นหรอ
ตื่นแล้ว อาบเอ็ดแต่งตัวอยู่
บ่ไปใช้
เอาชิมอันไก่ก่อนนะ
ไม่ได้ไปก็บอก
ไอ้กินสิ
ลูกนางที่บ่ขายผัดอาหารบ่กินข้าวกับสีคุม
บอกชีแช่ เหรอ เจมั้ง
อิ่มอิ่มอิ่ม
เพลง
กินเด้ออิ่มก็ไปน้ำกันได้
ไปกินน้ำก็ยังไป
ไปน้ำกันไปกินน้ำ
โอ้
งั้นคือกินร้อนให้เปิดเลยน้อง เอ็นก็เป็น
มักเอง
นี่ก็สำเนียงนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งนำครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับปีใหม่ครับ